สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูแตงโมอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้นะคะ ครูโมมีกิจกรรมสำหรับเล่นกับลูกๆที่บ้าน เป็นการเล่นง่ายๆ อุปกรณ์ไม่มากมายเลยค่ะ เช่น การเล่นบทบาทสมมุติค่ะ อีกทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะสมอง EF อีกด้วยค่ะ ค่ะ Executive Function เรียกย่อๆว่า EF หรือทักษะสมอง EF ค่ะ EF คือกระบวนการทำงานของสมองระดับสูง ที่ประมวลประสบการณ์ในอดีต และประสบการณ์ในปัจจุบัน มาประเมิน วิเคราะห์ ตัดสินใจ วางแผน เริ่มลงมือทำ ตรวจสอบตนเอง และแก้ไขปัญหา ตลอดจนควบคุมอารมณ์ บริหารเวลา จัดความสำคัญ กำกับตนเอง และมุ่งมั่นทำจนบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ ค่ะ ทักษะสมอง EF สำคัญอย่างไรต่อชีวิตเด็กนะคะ 1 ค่ะ นำประสบการณ์ที่เคยเรียนรู้มาใช้ในการทำงาน หรือกิจกรรมใหม่ 2 รู้จักยับยั้งควบคุมตนเองไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง 3. สามารถปรับเปลี่ยนความคิดได้ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือความคิดนอกกรอบได้ค่ะ 4. มีความจำดี มีสมาธิจดจ่อ ทำงานต่อเนื่องได้สำเร็จ 5. แสดงออกได้อย่างเหมาะสมในทุกสถานการณ์ และสุดท้ายค่ะ 6. รู้จักประเมินตนเอง ปรับปรุงจุดบกพร่องให้ดีขึ้นค่ะ ครูแตงโมจึงมีวิธีเล่นบทบาทสมมุติกับลูก พัฒนาทักษะสมอง EF มาฝากกันค่ะ หยิบทีละอันทีละอัน
ไม่เอา
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น
มา
แล้วนี่ใครอีกคะ
มีเพื่อนกัน
เพื่อนมีใครบ้างคะ
สี
มีใครคะ สีนี้สีอะไรคะ
แดง
สีแดง แล้วมีใครอีกคะ
มาวันนี้อะไร
มีอะไรคะ
มามันจะดอดอยู่
อะไรนะ
มากินต้นไม้
อ๋อ นี่ต้นไม้ แล้วมีอะไรอีกคะ
สีแดง
สีอะไรคะ
สีแดงครับ
สีอะไรนะ
สีแดง
อ้าว แล้วถ้าอันนี้สีแดงแล้วนี้สีอะไรคะ
สีแดงครับ
เอ้า เหมือนกันเหรอคะ
ป้า
เหมือนเนาะ
สีครับ มามันไม่มีปาก
อันไหนไม่มีปาก
เนี่ย
อ้าว แล้วไม่มีปากแล้วกินยังไงคะ และอันนี้คืออะไรคะ
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้สีอะไรคะ
มีปากแล้วครับ
สีอะไรนะลูก
มีปาก
พังเหรอ มันยังไม่พัง
นี่
นี่ อันนี้มีปากไหมตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะ
มันเป็นตัวหนี
อ๋อ เหรอครับตรงนั้นเหรอตรงนั้นเหรอที่พังอ๋อจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
เชิญครับ เอา อันนี้ด้วยอ่ะ ไม่เทด้วยหน่อยโอ้โห หยิบ
มันมีอะไรด้วย
อะไรอะคะเขาเรียกอะไรนะเขาเหรอ อุ๊ย เหมือนกันไหมอะ อ๋อเหมือนกันเหรอคะ แล้วตัวไหนตัวใหญ่คะเนี่ย ตัวไหนตัวใหญ่คะ
ครับ มันมีตัวนี้ครับ
อันไหนตัวเล็กนะคะ
นี่ครับ มันมีอันนี้ด้วย
อันนั้นคืออะไรคะ
พอมัน
ท้องเหรอคะอ่ะแล้วมีอะไรคะ
มันมีรถด้วย
มีรถด้วยเหรอ ไดโนเสาร์มีรถด้วยเหรอคะอ่ะแล้วมีอะไรอีกคะหมดยังเนี่ย
นี่
ครับสีอะไรครับเนี่ย
สีเขียวครับ
สีเขียวครับ
เพื่อนกินด้วย
อ่ะเพื่อนเพื่อนกินอะไรคะ
ไม่ด้วยครับ
อันนั้นอะไรครับ
ทำไมครับ
ต้นไม้ครับอ่ะแล้วหมดหรือยังครับ นี่ที่ไหนครับเนี่ยนี่ที่ไหนเนี่ยเราไปที่ไหนกันคะเนี่ย
ก็ไม่เหมือน
ยังไม่หมดมีอะไรอีกคะ
บ้านอยู่ครับ
อะไรนะคะ
บ้านอยู่นี่
อยู่นี่ เอาโมอันนี้ต้องใส่ตรงนี้เหรอคะ อ่ะใส่ตรงนี้ไหม
ไม่ใช่
อ้าวแล้วทำยังไงอะคะ ไหน
มัน
อ่ะเป็นไงครับ เอาล้างจมูกอะครับ ต้องทำยังไงอะคะล้างจมูกอันนี้ของมุกลินค่ะจมูกมุกลินแล้วอะคะ
นี่
อันนั้นคืออะไรคะ คืออะไรคะ
แม่ไปแกะให้หน่อย
อะไรให้มุกลินนะ
ไปแกะ
ใส่อะไรคะ ใส่นมใส่ได้
มีนม
แล้วครับ อ่ะรูดซิครับ รูดค่ะ รูดค่ะโอ้ เยี่ยมไฮไฟเก่งมาก ที่สำคัญนะคะ เด็กที่มี EF ดีก็จะเรียนดีไปด้วย เพราะไม่เพียงสติปัญญาได้รับการฝึกฝน แต่พวกเขาจะได้ทักษะอื่น ๆ ที่สำคัญพร้อมไปด้วยกันค่ะ เช่น ความรู้เหมาะรู้ควร ความรับผิดชอบ วินัย การยั้งใจไตร่ตรอง เป็นต้นค่ะ